สวัสดีครับผม วันนี้เขาโทรให้มาตีผึ้งครับ อยู่ต่ำๆครับ แต่ต้องฟันครับ เพราะว่าปลายกิ่งเราตายไปตัดหัวน้ำไม่ได้นะครับ ต้องฟันต้นกระถินเล็กครับผม หลังใหญ่ครับผม ใหญ่มากเลย ไปครับ ขอตีเลยครับผม ไปครับลุย เราไม่เห็นเองเขาก็โทรมาตีนะครับ ก็ขอบคุณเจ้าของผึ้งมากนะครับผม ไปครับ อ้าววันนี้มากับลูกชาย ลืมบอกไป
เนี่ยรอยไฟไหม้อยู่ข้างล่างพ่อ
อะไรนะ
บอกรอยไฟไหม้
โอ้โห ใส่ยากเลยกู พอพอพอเบิกแล้วมึงฟันเลยนะ ลองลองกล้อง ฟันเลย โอ้ยอ่อนนี่ว่า บอกมันกำลังทำหมักอยู่ โอเค โอเค แก่แก่ แก่ครับผม น้ำหนึ่งสองนะครับ แก่ครับ หัวน้ำใหญ่แต่รู้สึกจะฝ่อครับผม นะครับแก่ครับผม ไปดีครับ ถือครับ พบดับแล้ว หนู พบดับ ติดอยู่ ระวังเหยียบกล้องนะ
มันลอยยังจะทำ
โหดูดน้ำหมดไปแล้วมั้งเนี่ย หัวน้ำไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย
อย่างนั้นเนี่ยแค่นั้นเนี่ย ก็บอกเมื่อวานก็พูดอยู่บอกได้ประมาณจะไม่เกินนี้
อืม ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้
ตอนได้กันแล้ว
นี่หัวง้วน
แล้วก็ ฮะ
นี่หัวง้วน ต่อยพอแล้ว
ฮะ
ต่อยพอแล้ว ตรงนี้ใส่ ต่อยเต็มหัวเลย ผมไม่ถึง
ไม่ติดหืมฟัน
อุ้ยความความ
ทำกับคิดเนี่ย โอ้ถ้าไว้สักหนึ่ง
โอ้ โห
ลำบาก
ทำไมนั่นนะ
เนาะ
อืมเดือนสี่เดือนห้านะบานเลยเนี่ยโอ้เบาบิวเลย
นี่ก็ ตัดแต่งนี้ก็เสียงจะไม่ตกดีที่
อยู่ อยู่เนี่ย
เนี่ยตัดเนี่ย
ไว้เยอะเลย
ตัดตัดตัดนี้ ตัดเลย
เสร็จแล้ว ถือหมดไหม โอ้โหทุได้หัวน้ำฝ่อไปหมดเลยเนาะ
อ๋อ
อ่ะไปครับเสร็จแล้วครับผม
เรียบร้อย
น้ำไม่มี มีหน่อยเดียวครับ
ขาก็แต่งเนี่ย
ก็มีต่อยมั่งครับผม <laughs> ไปเลย ลังได้เยอะอยู่ครับผมแต่แก่ครับ เออ แหมถ้าเป็นเดือนสี่เดือนห้าครับน้ำเป็นถังเลยครับลังเนี้ยใหญ่ครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็น
มองหัวล้างเสื้อปิดตาเลย
ไม่ต้องกลัวใจเย็น เราเอาเขาอะเราก็ต้องใจถึง ไอ้หนูฟันครบเลยมันได้อยู่ โอ้โห เนี่ยครับ ไอ้นี้ มันจะหล่นเลยตัดมาเนี่ยครับเสียดายจังเลยครับหัวน้ำ โอ้โห ฝ่อครับผม มีอยู่น้อย ไม่ถึงกลมครับ เนาะ
หืมทำขนาดครับเนาะ
ก็ ถ้าเป็นเดือนสี่เดือนห้านะ
ปล่อยไว้อีกสักสองอาทิตย์ก็น่าจะปิด
เยอะครับผม อันนี้ลังครับ ตัดมาก็ แก่แต่ใส่ใหม่นะครับเนี่ยยังไม่แก่เห็นมันแดง มันใส่ใหม่ครับผม ลัง กิโลเนี่ย ประมาณ ห้าโลครับผม นี่ครับลูกชายมากับลูกชายครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> อ่ะไปครับ ไปแล้วเราไปให้ให้เจ้าของเนี่ย
เราก็ไปแบ่งกัน
อ่ะไปครับผม คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝาก ซับสไครบ์ นะครับผม <laughs> ไปครับผมสวัสดีครับ
น่าจะอยู่ อยู่ไหม
อยู่อยู่
ฮะ
อยู่ ตัวอ่อนเยอะแต่ถ้าไม่มีใครมากวนก่อนนะ ไปครับผม